แปลกแต่จริงจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีตามคำสั่งเสียของแม่ เลขเด็ดมาพร้อมเสียงลอยตามลม เจ้าของงานจัดหนักงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องแปลกนะคะ มีการจัดโต๊ะจีนผีนะคะ ตามความต้องการของแม่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สุสานหน่วยกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยผู้ที่จัดโต๊ะจีนผีในครั้งนี้คือดร.ธนพร วรรณโชติอายุ 43 ปี เป็นคนกรุงเทพมหานครนะคะ เจ้าของบริษัทสารเคมีและก็น้ำหอมนะคะ ได้ว่าจ้างผู้ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่จัดโต๊ะจีน รวม 36 โต๊ะนะคะ ที่มีอาหารคาวหวานรวม 7 อย่างและก็เครื่องดื่ม เลี้ยงวิญญาณในสุสานนะคะ ก่อนที่จะจัดเลี้ยง ได้ทำพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัวด้วยนะคะ โดยดร.ธนพรบอกว่าการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนเป็นไปตามความต้องการของผู้เป็นแม่เมื่อครั้งยังมีชีวิต แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เนื่องจากว่า แม่ของดร.ธนกรได้เสียชีวิตไปก่อนนะคะ ดังนั้นดร.ธนกรจึงขอสานต่อภารกิจในการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีนะคะ ด้วยการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตจนเจอสถานที่ที่เหมาะสมก่อนจะประสานงานมาอย่างสุสานสว่างอุทยานนะคะ นี่เลยนะคะ จัดกันเยอะแบบนี้เลยนะคะ หลังจากประสานงานเสร็จก็ได้สั่งโต๊ะจีนจำนวน 32 โต๊ะนะคะ แต่เมื่อมาถึงสถานที่กลับได้ยินเสียงลอยตามลมว่า 36 ตัว จึงได้สั่งเพิ่มโต๊ะจีนตามจำนวนดังกล่าวทำให้บรรดาญาติและก็เพื่อนร่วมงานที่มาด้วย กันนี่ใช้ตัวเลข 36 นี่ไปลุ้นนะคะ โดยมีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาด้วยนะคะ งานนี้ก็ ผู้คนที่ไปร่วมงานก็นำตัวเลข 36 32 นี่ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ทางด้านนายเอกรักษ์นะคะ อุ่นดี อายุ 35 ปีเจ้าของโต๊ะจีนเก่งโภชนาเปิดเผยว่าทำโต๊ะจีนมาแล้ว 18 ปียังไม่เคยเจอลูกค้าว่าจ้างให้จัดโต๊ะจีนเลี้ยงวิญญาณ ในครั้งนี้นะคะ จึงเป็นครั้งแรกที่ทำ ยังมีความกลัวอยู่นะคะ เนื่องจากบรรยากาศที่สุดแสนจะวังเวง แล้วก็สถานที่ชวนให้ขนหัวลุกเขาว่าอย่างนั้นนะคะ โดยอาหารที่เหลือจากการจัดโต๊ะจีนทางเจ้าภาพได้ขอนำกลับไปแจกจ่ายให้กับคนยากไร้ และบางส่วนนำกลับไปกินภายในบ้านด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ จัดโต๊ะจีนเลี้ยงผีนะคะ นี่เลยนะคะ แปลกแต่จริงนะคะ มีให้เห็นตลอดนะคะ เลขเด็ดงวดนี้ที่มาตามลมเสียงลอยมาตามลมคือ36นะคะ32กับ36นี่ คนที่จัดโต๊ะจีนเขาเหมาเรียบเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ชวนให้ วังเวงจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ